เอาละฮะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ One Punch Man The Strongest Get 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 นะครับผมนะฮะกลับมาแล้วนะครับผมไม่ลืมนะฮะไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมนะฮะเราจะทำตามสัญญาแน่นอนนะครับผมกับการรีวิวนะฮะไอเทมเฉพาะของยุง Mosquito Girl ร่าง 2 นะครับผมนะไอเทมเฉพาะเลเวล 3 ของเรา นะครับแต่ตอนนี้นะฮะพลังรวมของเราอยู่ที่ 6,154,186 ถ้วนถ้วนเลยนะฮะนะพูดไม่ผิดนะครับผมเป๊ะๆนะเป๊ะๆนะครับผมแล้วก็พลังโจมตีของเรานะฮะตอนนี้อยู่ที่ 890,000 นะครับผม HP อยู่ที่2ล้าน8นะความเร็วอยู่ที่ 567 นะฮะอัตรา critical อยู่ที่ 94 damage cri อยู่ที่ 169 นะครับนะอันนี้นะฮะนิดเดียวครับพลังโจมตีเราใกล้จะ 900,000 แล้วขาดนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็ต้องอัพกันไปเรื่อยๆนะครับนี่นะฮะแล้วส่วนนี่นะครับผมไอเทมเฉพาะ 3 ดาวของ Mosquito Girl ของเรานะก็อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะทำให้นะครับนี่เลยนะครับนะพลังโจมตี skill ulti ของมันนะครับขึ้นเป็น 600% โอ้โห เน้นเน้นแน่นๆเลยนะครับผมโจมตีกันจริง เอาให้มันสะใจกันเลยทีเดียวนะครับผมนะและส่วนของการ์ด buff ของเรานี่เรายังเหลืออีกแค่ดาวเดียวจะครบ 6 ดาวแล้วนะครับผมนะอันนี้ก็คือขาดอีกแค่นิดเดียวนะฮะเดี๋ยวน่าอีกสักวัน 2 วันน่าจะอัพเป็น 6 ดาวได้ และพลังของเราก็จะขึ้น 900,000 สักทีนะฮะพลังโจมตีเราก็จะขึ้น 900,000 สักทีนะครับ ในส่วนของเซตอุปกรณ์แน่นอนครับผมเราใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะฮะจะได้เถื่อนๆกันไปเลยนะครับผมมีโจมตีอัตรา critical ในชุดในเสื้อนะครับผมนะแล้วก็มี option เสริมนิดนึงคือต้านทาน 7% ไม่รู้เอามาทำไมนะครับผมแล้วก็ในรองเท้าก็โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมป่าเถื่อนกางเกงโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็หมวกของเรานี่โจมตีแล้วก็ความเร็ว ต้องมีความเร็วหน่อยหนึ่งนะครับไม่งั้นนะเราจะไม่ได้เปิดก่อนอาจจะโดนยิงตายไปก่อนก็ได้ นะครับผม ประมาณนี้นะส่วนตาระดับอสูรเรายังไม่ได้อัพเป็น5ดาวเลย เพราะว่าไม่มีเศษนะครับ เอานะครับผมอันดับแรกเราเปิดกันด้วยนะฮะท้าดวลปีศาจกันเลยนะฮะเราจะเอายุงของเรานะไปไล่กัดนะฮะนะกับกลุ่มนะคู่ต่อสู้ในท้าดวลปีศาจกันนะครับปะใครจะเป็นรายแรกนะฮะที่จะโดนเราเอายุงไปกัดนะฮะ ให้มันเป็นไข้เลือดออกเลยทีเดียวนะครับเราเอายุงไว้หน้านะเพื่อกันโดนล้วงหลังปะลุยกันเลยดีกว่า นะครับผมมาอันนี้เจอคุณก๊อกซีนะฮะก๊อกซีนะมายุงเราได้เปิดก่อนครับผมนะล้วงหลังไปเลยนะครับผมนะมาจู่โจมพริบตาเสียบข้างหลังป้าบตายข้างหน้า 21 ล้านกันไปเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ฟินิกแมนของเราหงลูกไฟยิงเข้าไปข้างหลังอีกทีหนึ่งตายไหมไปที่4ล้าน7นะครับผมแล้วก็โดนยุงของเขาเข้ามาล้วงนะฮะแต่ว่าล้วงด้วงเรานะฮะ ไม่สะเทือนไม่สะเทือนนะแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึของเราเคลียร์เลยไหมยังไม่เคลียร์นะฮะยังเหลือยุงกับด้วงเขาอยู่แล้วก็โดนด้วงเขานะครับหมัดอาชูล่าเข้ามาต่อยที่ฟินิกแมนของเรารีเลือดไปได้นิดนึงนะฮะแล้วก็ไล่โจมตีของเราด้วยโบลอสเข้าไปอีกทีหนึ่งนะต่อยอีกทีหนึ่งเรียบร้อยน่านอนไปที่เรียบร้อยนะฮะอันนี้รอบแรกเท่านั้นนะฮะมาเรายังเหลืออีกครั้งหนึ่งเราจะไปดูรอบที่2ของเราไปลุยกันเลยนะยุงของเราต้องเฉิดฉายนะฮะเจอกับคุณมุโกกุนะฮะไปอีกทีหนึ่งกันไปเลยทีเดียวนะฮะยุงเราจะได้ออกก่อนไหมเดี๋ยวได้รู้กันเอาละครับเปิด turn แรกยุงเราได้ออกก่อนนะครับและได้เจอกับโบรอสด้วยนะฮะดังนั้นยุงเราต้องจัดการเฉือนเข้าไปปาเข้าไป18ล้านตายไปทั้งโบลอสแล้วก็ราชาทะเลลึกนะฮะแล้วก็โดนยุงของเขามาจ้วงด้วงของเราเหมือนกันแต่ว่าด้วงของเรายังยืนได้อยู่แน่นอนนะฮะแล้วก็โดนเกียโรเกโรมาคิวบิกพังทลายลดเลือดของเราไปที่2ล้าน3นะครับยังยืนได้อยู่ครบทุกตัวนะทีนี้ถึงตาฟินิกซ์แมนของเราหงลูกไฟ หวบไปข้างหลังบักให้นะให้ที่3ล้าน9นะครับผมนะแล้วก็ตามมาด้วยด้วงเขาลีเลื่อนมาที่ฟินิกแมนของเราอีกแล้วนะฮะแต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นตามมาด้วยหมัดโกเคสึของเราบาบเข้าให้ที่7ล้านครับผมเหลืออยู่2ตัวแล้วนะเหลืออยู่2ตัวแล้วเอาด้วงว่าไงบากก็ให้ด้วงก็หายนะครับแล้วก็ตามมาด้วยกิโลกิโลอีกทีนึงเรียบร้อยนะโอ้ยมันสะใจจริงๆนะครับกับยุงของเรา เอาละฮะทีนี้นะครับผมมาถึงนะฮะสุดยอด arena ไต่เขาของเราเองในฝั่งปีศาจนะฮะทีนี้เราจะเอายุงของเราไปไล่นะฮะไล่กัดนะครับผมนะกับ คู่ต่อสู้ที่อยู่ในไต่เขานะฮะแต่ตอนนี้ผมเหลือเพชรอยู่แค่301นะฮะจะโจมตีได้สักกี่คนเดี๋ยวเรามาดูเลยอันฮะอันนี้เราลุยกันอันดับ2คุณซิโนแวคเฮ้ยทำไมชื่อเหมือนวัคซีนจังเดี๋ยวนะตัด X ไปตัด X ไปเหลือคุณโนวาหรือเปล่านะฮะถ้าผมเรียกชื่อผิดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยนะครับอ้าว180มาได้สักหนึ่งทีจัดไปสิครับผมก็ต้องเจอยุงของเรากันหน่อยนะฮะยุงของเราได้ออกก่อนอีกแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้นะฮะยุงเราจ้วงกับเกียโรเกโรตายไหมอ้าวพอตายคอจบเลยนะบาบเข้าไป15ล้านตายทั้งเกียโรตายทั้งยุงนะฮะแล้วก็ตามด้วยลูกเตะราชันของเขามาเตะเกียโรเราเป็นไงยังอยู่ไหมเกียโรเรายังอยู่นะครับผมตามด้วยฟินิกแมนหงลูกไฟจัดไปข้างหลังบาบเข้าให้ ยังไม่ตายนะครับผมแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสิกของฝั่งเขานะฮะยังอยู่ไหมพวกลูกๆบาบก็ให้มาที่5ล้าน2ยังอยู่ครบที่6ตัวนะครับผมแล้วก็ตามด้วยหงลูกไฟเขามาล้วงหลังของเรานะฮะแต่เราก็มีฟินิกแมนของเราอยู่ข้างหลังเหมือนกันดังนั้นถึงจะตายก็ยังเกิดใหม่ได้อยู่แต่ยังไม่ตายนะครับผมมาทีนี้ถึงตาโกเคสึของเรานะฮะหมัดโกเคสึของเราบ้างมาดูสิไปที่8ล้าน6นะฮะโอ้โหเขายังแน่นอยู่นะเขายังแน่นอยู่นะฮะมาทีนี้นะฮะต่อยโบลอสเข้าไปเรียบร้อยนะแล้วก็ตามด้วยด้วงของเรานิดนึงแบบนิดนึงนะฮะมาอีกทีนึงโอ้โหเราเจอด้วงเขาแล้วเราจะจัดการได้ไหมบาบเข้าไป อึกก็ให้ติดไม่ย่อท้อนะครับ แบบเจ็บๆเลยนะฮะแล้วก็ตามด้วยหงลูกไฟของเราใส่เข้าไปที่ด้วงอีกทีตายไหมไม่ตายโอ้โหแล้วก็ไล่โจมตีแบบมันๆไปที่3ล้านนะครับแล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึของเขาเข้ามาบากค่ะให้ยังนะฮะเรายังไม่มีใครร่วงนะแล้วก็โดนหงลูกไฟของเขานะครับโจมตีมาอีกทีนึงนะฮะยังอยู่รอดไหม ใจรอดไหม ยังรอดดับไปแล้วนะหงลูกไฟเราดับมาแล้วแต่ไม่ได้นะเดี๋ยวเราเกิดใหม่มาอีกทีนึง แล้วก็ตามด้วยหมัดโกเคสึของเรานะครับบากกันให้แล้วก็ยุงมาบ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 เอ้ยโอ้โหไปโจมตีฟินิกซ์ทำไมล่ะลูกโจมตีตัวอื่นสิมาจึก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  หมัดอีกทีนึงนะฮะเอาล่ะทีนี้เหลือด้วงต่อยเข้าไปเรียบร้อยว้านะครับนี่นะฮะยุงมาป่วนนะฮะถึงท่านไต่เขากันเลยทีเดียวนะฮะตามมากัดกันถึงไต่เขากันเลยทีเดียวนะครับอันนี้คือไต่เขานะฮะเจอยุงของเราเข้าไป สะใจจริงๆ
เอานะครับผมนะเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปตีโบลอสกันเลยนะครับผมนะวันนี้เป็นสายพลังของตัวละครด้วยนะครับสายพลัง damage ดังนั้นนะเข้าทางกับยุงของเราที่เพิ่งทำ item เฉพาะนะครับนะ3ดาวมาพอดีนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยด้วยกันนะฮะว่าเราจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับ เอาละครับนี่ก็คือ line up นะฮะที่เราจัดเอาไว้นะครับที่จะไปตีบอสโบลอสของเรานะครับผม นะหนึ่งก็จะเป็น จักรพรรดิเด็กนะครับผมยุงโบลอสนะ กาโร่นะครับซอมบี้แมนแล้วก็เกียโรเกโรนะฮะนะอันดับแรกเราจะให้เด็กความเร็วสูงที่สุดนะครับเพื่อออกไปทำบทขยี้ให้ติดก่อนนะครับเพื่อให้ติดกระหน่ำและจะให้ยุงของเราเนี่ยเข้าไปโจมตีได้ทุก turn ติดกระหน่ำทุก turn นะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ฮะ turn แรกเราก็แน่นอนเลยนะครับให้บีดให้บีดก็มาเบอร์ไปหมดแล้วนะครับให้เด็กโจมตีไปก่อนนะครับให้ติดบทขยี้นะครับผมแล้วก็ตามด้วยยุงโจมตีธรรมดาไปก่อน สับสับเข้าให้ป้าก็ให้นะครับแล้วก็ตามด้วยกาโร่เคลียร์นะฮะลูกน้องของมันทั้งหมดนะครับผมปล่อยหมัดเข้าไปเคลียร์ให้หมดไปเลยทีเดียวเกลิวตายไหมบาบเข้าให้ตายไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือเมลสกาดกับอาโกลิบาสแค่2ตัวนะเกโรเกโรจิ้มชี้นำทางเข้าไปนะครับกาโร่วิ่งเข้าไปสับบ้าก็ให้อีก6 ล้าน 7นะฮะโบลอสของเราเตะเข้าไปนะลูกเตะราชันเข้าไปกระแทกหน้าไม่มีตัวหลัง เท่าไหร่66 ล้านนะครับยังเบาๆอยู่นะฮะแล้วก็ตามด้วยซอมบี้แมนยิงให้ติดกระดูกหักสีแดงเข้ามาสิต่อไปถึง turn ที่2นะครับที่เราจะต้องเคลียร์ลูกน้องข้างหลังให้เรียบร้อยก่อน มาจักรพรรดิเด็กเหมือนเดิม บทขยี้นะฮะให้ติดกระหน่ำ มามันต้องอย่างนั้นนะฮะยุงเข้าไปใส่บาบเข้าไป14 ล้านนะฮะแล้วก็โจมตีอีก สึบเข้าให้เท่าไหร่27 ล้านนี่สิมันต้องเน้นอย่างนี้มันต้องมันอย่างนี้ดิยุงนะฮะตามด้วยปล่อยหมัดของกาโร่เคลียร์ทีนี้เคลียร์ทีนี้เคลียร์ทีนี้เคลียร์แล้วนะฮะทีนี้เคลียร์เราตั้ง auto ได้แล้วนะฮะทีนี้เคลียร์เราตั้ง auto ได้แล้ว มาสับเข้าไปยุงเข้าไปอีกที14 ล้านนะฮะ ลูกเตะราชันเพียวๆไม่เกี่ยวกับใคร78ล้านนะฮะไล่เข้าไปซ้ำกันเข้าไปนะฮะมาละทีเนี้ยถึงตายุงเราเฉิดฉายมั่งแล้วนะครับ turn ที่3นะครับถึงตายุงของเราเฉิดฉายนะฮะจักรพรรดิเด็กเข้าไปลวกแขนอรมาน ให้ติดบทขยี้นะฮะเอาละทีนี้กันหน่ำและกันหน่ำกันละเดี๋ยวถึงกันหน่ำกันละ มา จู่โจมพริบตาบาปเข้าให้77ล้านกันไปสิ77ล้านกันไปสินะฮะ เน้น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 กันเลย นะครับผม มานะฮะ แล้วก็มาถึงลูกเตะราชันกันอีกรอบหนึ่งบ้าก็ให้ติดขี้หน่อย ไม่ติดขี้อยู่ที่70ล้านเหรอเนี่ยนะฮะแล้วก็ไล่สับกันไปเพลินๆเพลินๆนะเดี๋ยวเอาสักถึงสัก รอบที่4กันนะเพื่อนๆนะ ลูกเตะราชันกลับเข้ามา ไม่มีปัญหาครับชิวๆชิวๆลัวแขนอลมานอีกรอบหนึ่ง มาดูกันอีกทีว่ายุงเรา จะทำ damage ไปที่เท่าไหร่จู่โจมพิตาติดคีไหม บาบ critical 77 ล้านนะครับตอนนี้นะหลักๆอยู่ที่77 ล้านนะ ใส่โบลอสไปที่77 ล้านนะครับผมส่วนโจมตีธรรมดาไล่โจมตีจะอยู่ที่ประมาณ14 ล้าน15 ล้านประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูพลังรวมกันเลย วันนี้สายพลังด้วยมันต้องได้สถิติใหม่สินะไป มาพลังรวมอยู่ที่ 2,449 ล้านครับเพื่อนๆนะได้ประวัติสูงสุดกันแล้วนะครับ นะ ตัวไหนทำ damage อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นมองไม่เห็น ดูไม่ทัน นะครับโอ้โหเดี๋ยวค่อยไปดูภาพช้ากันเอาเองแล้วกันนะฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวนะฮะ Mosquito Girl นะแล้วก็ไอเทมเฉพาะมงกุฎของเจ้ายุงนะ3ดาวของเราเป็นยังไงแล้วช่างเป็นยุงตัวร้ายนะฮะตัวร้ายที่แบบโจมตีได้สะใจจริงๆนะใครที่จะเอายุงของเราลงนี้ต้องใช้ไบก้อนนะอย่างเดียวเลยนะเชลท็อกก็ไม่น่าจะได้เพราะนั้น กำจัดปลวกแห่นะครับอ่ะฮะเรียบร้อยนะครับกับการรีวิวยุงของเราวันนี้นะครับสะใจเพื่อนๆกันไหมฮะนะเต็มตัวสำหรับนะครับผมหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับที่จะมาในสิ้นเดือนหรือว่าอาจจะมาอาจจะเป็นไอเทมเฉพาะของฟินิกแมนก่อนนะไอเทมเฉพาะของฟินิกแมนก็คือมันก็คือ อะไรเนี่ยขนหางฟินิกนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้ามาวันไหน เข้าหรือเปล่าแต่ถ้าเข้าเมื่อไหร่นะเราจะจัดให้คุณแน่นอนครับผม นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับถ้าคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ผมต้องไปทำการนะฮะเอาใบก้อนไปฉีดยุงที่บ้านก่อนนะครับโอ้โหตอนนี้ยุงเยอะเหลือเกินเข้าห้องน้ำทีมีปวดหัวกันเลยทีเดียวนะฮะ นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาชมนะฮะอย่าลืมคลิปข้างหน้านะครับคลิปอันต่อไปจะมาเร็วๆนี้แน่นอน สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ